สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำปาง นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 800 ชุด มอบให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำปาง โดยมีนางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องถิ่นในพื้นที่ร่วมรับมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบภัย ซึ่งชาวจังหวัดลำปางรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์
สำหรับจังหวัดลำปางครับประสบอุทกภัยในห้วงวันที่ 27 กันยายนจนถึงวันที่ 7 ตุลาคม 2567 ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิต ทรัพย์สินบ้านเรือน พื้นที่การเกษตร ประมง ปศุสัตว์ และสิ่งสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ รวม 13 อำเภอ 87 ตำบล 717 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับผลกระทบทั้งสิ้น 25,696 ครัวเรือน 70,165 คน มีผู้เสียชีวิต 5 ราย ทรัพย์สินบ้านเรือนได้รับความเสียหาย 10,043 หลัง ปัจจุบันก็ถือว่าเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ อยู่ในระหว่างการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และฟื้นฟูในด้านต่างๆ ที่ได้รับความเสียหาย โดยทางจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มูลนิธิ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคเอกชนนะครับ ก็ดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นเอาไว้แล้วครับ